ผมไม่ชอบวิชาศิลปะ ไม่มั่นใจเพราะว่าเคยมีคนบอกว่าวาดไม่สวย พยายามแล้วแต่ก็วาดไม่ได้ เสียงสะท้อนด้านลบที่มีต่อวิชาศิลปะในวันแรกของการเป็นครู สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวฐิติรัตน์ โพธิสัตย์ ผู้สมัครคัดเลือกรับทุนโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตรระดับปริญญาโททางการสอนในประเทศ รุ่นบรรจุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประวัติด้านการศึกษา ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศึกษาศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร จังหวัดอุดรธานี ด้านการจัดการเรียนการสอน ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา การสอนของดิฉันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อที่ว่า ศิลปะเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับทุกคน ครูศิลปะมีหน้าที่ทำศิลปะให้เข้าถึง เข้าใจง่าย และใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ตนเองและผู้อื่น เริ่มจากสร้างพื้นที่ปลอดภัยในชั้นเรียนศิลปะ จากนั้นออกแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การ์ด Oracle หรือการ์ดที่ครูออกแบบขึ้นมาเอง รวมไปถึงวัตถุดิบรอบตัวในธรรมชาติท้องถิ่น ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการครูหัวใจใหม่ โดยการนำ Transformative Learning เข้ามาปรับประยุกต์ใช้ มีการออกแบบชั้นเรียนที่ทำให้นักเรียนประหยัดค่าวัสดุอุปกรณ์มากขึ้น ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบตัว ได้ออกไปสำรวจธรรมชาติรอบบ้าน และแลกเปลี่ยนกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแก้ปัญหาจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ได้ค้นพบแง่งาม สุนทรียภาพรอบตัว กล้าแสดงความคิดเห็นถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ผ่านการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
ปัจจุบันสังคมมันเปลี่ยนไปค่ะ คนเกิดการบูลลี่กันเยอะมาก ไม่ได้สนใจคนที่ถูกบูลลี่เลยว่าเขาจะรู้สึกเครียดหรือรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง
ตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงจะต้องบังมีการบังคับตัดผมด้วยค่ะ
ถ้าตัดแบบการโดนบังคับอะค่ะ หนูรู้สึกว่าจะทำให้นักเรียนรู้สึกไม่อยากมาเรียนแล้วก็อับอายค่ะ
กรอบแห่งความกดดันค่ะ กดดันในเรื่องการเงิน การเรียน หลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ
เศรษฐกิจของเรามันก็ค่อนข้างจะย่ำแย่หมูก็แพงแต่เงินเดือนไม่ขึ้นค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยพวกต่างจังหวัดอย่างนี้ทำไมเขาไม่ได้รับการพัฒนาเหมือนใจกลางเมืองที่กรุงเทพหนูอ่ะอยากให้เขาพัฒนาพัฒนาให้แบบมันมีความพัฒนาเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้น
ในการเรียนการสอนของดิฉัน ให้ความสำคัญกับ Art Process หรือกระบวนการทางศิลปะ สำคัญไม่น้อยไปกว่า Art Product หรือผลงานทางศิลปะ แน่นอนว่าสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นจากการมองผลงานศิลปะ นั่นก็คือระหว่างที่เขาทำงาน พวกเขาจะได้รู้จักตนเอง เข้าใจตนเอง และยอมรับผู้อื่นมากขึ้น ได้เรียนรู้ทักษะชีวิต ทักษะทางศิลปะ การคิดวิเคราะห์ และประเมินผล การวิจารณ์งานของตนเอง ทักษะการแก้ปัญหา แก้ปัญหาจนเกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ทักษะการสื่อสารในการถ่ายทอดเรื่องราว และที่สำคัญ มีสุนทรียภาพในจิตใจ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ด้านการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ดิฉันลงพื้นที่เก็บข้อมูลในอารยธรรมบ้านเชียง มาประยุกต์ในการสอนนักเรียน และได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาจากโรงเรียนพี่สู่โรงเรียนน้อง เครือข่ายครูรางวัลมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปของภาคเอกชน เป็นกระบวนการในการจัดกิจกรรมครูปล่อยของอุดรธานี ร่วมกับครูแกนนำในพื้นที่และอินสคูล เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดวาดภาพระบายสีร่วมกับเทศบาลนครอุดรธานี และเข้าร่วมกิจกรรมในเขตพื้นที่สถานประกอบการต่างๆ เพื่อสร้างชั้นเรียนศิลปะสำหรับทุกคนให้ได้นั้น แม้คนส่วนมากจะมองว่าศิลปะเป็นนามธรรมไม่สามารถจับต้องได้ แต่เปล่าเลยค่ะ ตลอดการเป็นครูเกือบ สี่ ปีที่ผ่านมา ดิฉันสามารถใช้ข้อมูลทางสถิติ การวัดประเมินผล จิตวิทยาทางการศึกษา ในการทำความเข้าใจผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น และมีความประสงค์ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ในสาขาวิชาวิธีวิทยาการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อนำมาใช้พัฒนาและแก้ไขสร้างนวัตกรรมทางการเรียนการสอนศิลปะอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ